ตรงนี้ก็ปากพองนะ
ใช่ ลองกินก่อน
สีสดมากเลยดูดิเห็นไหม
อันนี้เป็นซอสหวาน
สวัสดีครับ ทัดแมนแมนรีวิวจากช่อง Doublebear นะครับ ซีรี่ย์เกาหลีเป็นเหตุนะครับหนึ่งอาหารที่คนชอบกินมากๆในซีรี่ย์เกาหลีก็คือต๊อกบกกีนะฮะเรียกชื่อถูกปะ
tokbokki นั่นแหละ
ต๊อกบกเกสักอย่างต๊อกบกกีมือเราก็อยากกิน
เราไม่เคยกินดี
โอ้เนี่ยเราไปซื้อจากโลตัสมาแล้วก็เลยต๊อกบกกีอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นรส
อ่านชื่อดีมันเป็นรสอะไร
tokbokki sweet and spicy tokbokki ครับต๊อกบกกีผัดซอสหวานเผ็ดพร้อมปรุงแบบถ้วยตรายองพุง
รสหวานนะอันเนี้ยมันมีสองรสรสเผ็ดกับรสหวานมันไม่เคยเอารสหวานมา
อ๋อมันมี ซอสมะเขือเทศน้ำตาลแล้วก็ซอสพริกเกาหลีน้ำเชื่อมพริกผงแดงผงอ๋อโอเควิธีการใช้ก็คือเนี่ยผมจะอ่านวิธีการใช้ฟังก่อนนะเพราะเราก็ไม่เคยกินนะแล้วก็พี่พีชก็ไม่เคยกินนะก็คืออันดับแรกเนี่ยเราก็แกะก่อนแกะฝาก่อนนะ
เออ แกะให้ดีฝานั้นต้องเวฟอีกดูฝาว่าฝามันมีอะไรไหมตรงนี้มันแกะได้ไหมอะไหนลองเปิดเลยที่มันคืออะไรเออ
อ๋อ อ๋อพอแกะต้องเวฟนี่ ต้องแกะตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
มันเป็นของใหม่มากเราไม่รู้อ่ะ
แกะไม่ได้เป็นโลโก้เขา
อ๋อเหรอเป็นโลโก้ยี่ห้อเหรอ
นี่ไง แล้วก็บอกว่าแกะแล้วก็ฉีกทุกอย่างลงไปนี่ระวังสารกันชื้นนะกินไม่ได้นะอันนี้ลงไปแล้วก็ใส่น้ำ21แล้วก็ไปเวฟง่ายๆขนาดนั้นนะโอ้โหดูทุกคนดูดิมันเป็นก้อนแข็งๆอ่ะเหมือนยางลบเหมือนเทียนเลยอ่ะเหมือนเทียนเลยจับดูดิเหมือนเทียนเลยนะอันนี้อย่าใส่ไปนะ
สารกันชื้น
สารกันชื้นอันนี้เอาออกนะทิ้งทุ่มนะทุ่มไหม แล้วก็ใส่ไปเลย ใส่น้ำก่อนนะ
ก่อน ถ้าสีแดงเนี่ยเขาบอก
อ๋อได้
ประมาณนี้นี่บอกเป็นภาษาอังกฤษอะว่าอันที่หนึ่งก็คือ put rice cake and sauce into a cup อ๋อแล้วก็ใส่ซอสลงไปเลย
ลองใส่หรือไม่ใส่ก่อน
จะลงใส่ซอสเลยเออแล้วก็
ใส่ซอสปั๊มใส่น้ำใช่ไหม
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็คือ fill 20 milliliters of water to the red line outside ก็คือใส่น้ำ20 มิลให้เท่ากับเส้นสีแดงข้างนอกนี้แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะเป็นน้ำอะไรสงสัยแสดงว่าเป็นน้ำเปล่าธรรมดาหรือเปล่าหมีไม่ต้องใช้น้ำร้อนแล้วก็อันที่สามก็คือคนคนให้มันเข้ากันแล้วก็หลังจากนั้นเราเอาไปเข้าไมโครเวฟ เข้าไมโครเวฟอยู่ที่700วัตต์แค่3นาทีเท่านั้นโอเค
เอ้าแล้วถ้าไม่มีเวฟกินไม่ได้
ไม่รู้ก็ถ้าไม่มีไมโครเวฟก็ดูว่าอาจจะเป็นแบบต้มน้ำให้ได้1,000วัตต์2นาทีแบบนั้นอ่ะ
เดือดมากอ่ะก็คงต้ม
เออประมาณนั้น
บนเตาแก๊สอ่ะ
ใช่
โหดูดิ
ใส่ซอสลงไปให้หมดเลยนะ
ใส่หมดเลยสีสดมากเลยดูดิเห็นไหม
ระวังหก อันนี้เป็นซอสหวานเราก็ไม่เคยกินนะ
สไปซี่
ใส่ให้หมดเลยนะใส่หมดแล้วยัง
หมดแล้ว
รูดรูดด้วย
เนี่ย แล้วก็
รูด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 ให้หมด
หมดแล้ว แล้วก็ใส่น้ำใช่ไหม
น้ำไม่ร้อนน้ำธรรมดา
แล้วน้ำร้อน มันไม่สุกไวกว่าเหรอ
เออเอาน้ำร้อนก็ได้อ่ะ20
ถ้าน้ำนู้นมันสุกช้านะ
เอานะเราลองใส่น้ำร้อนให้เท่าสีแดงนี้20 มิล
ข้าวสีแดงนะ
20 มิลยัง
20 มิลแล้ว
โอเคหลังจากนั้นเข้าไมโครเวฟ อยู่ที่ 700 วัตต์
ปิดฝาไหม ปิดไหม ต้องปิดไหมหรือไม่ต้องปิด
ไม่รู้เขาไม่ได้บอกไม่ต้องปิด
ไม่ต้องปิดใส่เลย
ใส่ไมโครเวฟนะทุกคน แล้วก็กดที่ตรงนี้ไมโครเวฟ ที่700 วัตต์600มันได้600อ่ะ
อืม
มันบอกกี่นาที3ไหมแล้วก็เป็น 4 นาทีแล้วกันนะ1 2 3เราเอา3
อืม อืม
นาทีก่อนก็ได้
อืม
ปึ๊บ
เดี๋ยวเราว่าเป็นยังไง
ใช่แล้วก็เวฟไป แต่กินของเวฟเยอะๆก็ไม่ดีเหมือนกันนะพี่หมีเรานี่เราลองเฉยๆ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หมีกินเอง
เมื่อกี้ได้คนหรือยัง
ยังเลย
เขาบอกให้คนด้วย
คนด้วยเหรอ
ที่ซื้อมารู้สึกว่าจะ39 บาทมันลดราคาเอ้ยอันนี้39หรือ59อ่ะจำไม่ได้ไม่แน่ใจใบเสร็จอยู่ไหนละเนี่ยราคาจะอยู่ราวๆ 39ถึง 59ถ้าไม่ลดก็จะอยู่เป็น
39อ่ะ หมดราคา ถ้าไม่ลดก็ น่าจะ 59
หลายประมาณนั้น
เดี๋ยวประมาณ3
ก็
นาทีเรามาดูกัน
มันเป็นของนำเข้านะทุกคนราคามันก็อาจจะสูงหน่อยมันเป็นแบบ made in Korea เลยไงก็คือผลิตมาจากประเทศเกาหลีโดยเฉพาะเลยต๊อกบกกีบ้านเขาก็ คล้ายๆบ้านมาม่าก็บ้านเราก็มาม่าประมาณนั้นอ่ะ
Sweet spicy topokki
ใช่ มันจะมีสองรสไปซื้อมาแค่รสเดียว ถ้าเกิดว่ารสนี้อร่อยก็ถ้ารสนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะลองซื้ออีกรสหนึ่งมาดู มันจะมีสองรสอีกรสหนึ่งน่าจะเป็นรสเผ็ดมาก อันนี้คือรสออกเผ็ดหวานๆไงเออ ก็เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวอีกรสหนึ่งนะคะ
2,000 years later.
อ้าวพี่พีชมาจะได้กินต๊อกบกกีครั้งแรกในชีวิตแล้วนะฮะ
เราประมาณ
เราไม่เคยกินมาก่อนเลย
<laughs> ช่วงนี้โควิดนะทุกคนไปเกาหลีไม่ได้ก็ลองกินนี้ก่อนแล้วกัน
ซีรี่ย์เกาหลีเป็นเหตุนะ
เราจะได้
โอ้หอมมากเลย
แบบ
โอ้น่ากินมากเลย โอ้โห
มันร้อนไหมอ่ะ
ร้อนดิ
มันนุ่มไหมยัง
นุ่มอยู่นะ เดี๋ยวเราลอง test ก่อน ลอง test ก่อน
โอ้
นุ่มเลยนะ ได้แล้วได้แล้วแต่มาทีกำลังดี600 วัตต์
ประมาณนั้น 600 700แบบพี่หมีลองคนดิพี่หมีลองคน
เดี๋ยวพี่หมีลองชิมให้ทุกคนดูนะ คนก่อนนะคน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 โอ้โหโอ้มันติดมากเลยทุกคนดูดิ
คนนะ คนคน เดี๋ยวแล้วคนก่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะพี่หมีชิม
เดี๋ยวเรากินอันหนึ่งก่อนนะ อู้ร้อนมาก
ร้อนดิ
อุ้ยร้อนจริงๆ
มันไม่มี700 วัตต์เอา600 วัตต์ก็ร้อนแล้วเนาะ
ตรงนี้ก็ปากพองนะ
ใช่ เป็นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวหลอดบ้านเราไหม
มันอร่อยมากเลย
จริงเหรอ
มันหวานๆนุ่มๆ
จริงเหรอ เอ้ย มันเป็นอยากซื้ออีกรสหนึ่งแล้วแหละโอ้ยไม่รู้ว่าอีกรสหนึ่งอร่อยไหมไง
มากเลย อร่อยมากเลย มันคือขนมเทียนใส่ซอส
คล้ายๆเส้นนั้นหรือเปล่า เส้นแบบ
เออ จะอร่อยอยู่อร่อยอยู่
น้ำซอสมันอร่อยใช่ไหมอุ้ยไม่ตื่นเต้นวิวจะได้แบบเวลาไปเกาหลีเราจะได้กินได้ไงเข้าใจไหม
อร่อยอยู่อร่อยอยู่ อืม
ลองกินก่อน
สมมติทำไมเขาชอบกินรู้แล้วมันหนึบหนึบช็อตหวานช็อต
อืม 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 โอ้ยเหมือนกินเยลลี่เลยอะ
อืม
พี่ชอบกินเยลลี่เหรอทุกคน
มันทำกินเองไหม
อ๋อ น้ำซอสอะมันหวานนะอันนี้
อืม
แสดงว่าอีกรสนึงที่เป็นกล่องสีดำอะ มันจะต่างกันแค่ตรงนี้อะอีกรสนึง
อืม
แค่นั้นน่าจะเผ็ดเผ็ดแล้วก็หวานแน่เลยอะเอ้ยเป็นเริ่มซื้อใหม่อีกรสนึงอะทุกคน
อืม อืม
กินได้นะ คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวโหลดที่มันเป็นเส้นแบบอัดแน่นอะ อารมณ์เหมือนแบบ ขนมเทียนเหมือนพี่หมีว่า
อืมขนมเทียนแล้วก็ใส่ซอส
แต่มันคือแป้งใช่ไหมล่ะ
อืม
โอ้ฟิน
โอเคปิดคลิปเลย
โอเค เพราะว่าดูซีรี่ย์เกาหลีนะคะทุกคนก็เลยเป็นเหตุที่ก็อยากเลยอยากกินคือไปเดินแบบตามห้างอะไรอย่างเงี้ยก็เอ้ยเห็นมาเออลองมากินดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เซเว่นมีไหม
เซเว่นบางสาขามีแล้วนะ
อืม
ใช่ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนอยากกินนะคะ ก็อย่าลืมไปหาซื้อได้นะคะ ตามเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป ราคามันก็อาจจะแรงหน่อยนะคะ แต่ว่าถือว่าเราซื้อมาลองกินดูเนาะอาจจะไม่ได้ไปต่างประเทศงี้ก็เราก็ได้กินงี้ของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะว่าจะมารีวิวของกินอะไรอีกนะคะ
1,000ไลค์เดี๋ยวจะทำให้กิน ทำกินเอง
ใช่ จะถึงไหม
อ๋อขอไปก่อนแล้ว
<laughs> ขอเป็นกำลังใจขอกดไลค์คนละ1ไลค์นะคะ ใน YouTube นะคะ
อืม
หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้ค่ะว่าใครเคยกินบ้างแล้ว มันมีกี่รสชาติอะไรอย่างเงี้ยซื้อมาแค่ 2 ใช่
อืม มีแบรนด์ไหนบ้างนะมีรสชาติไหนที่อร่อยที่สุดนะ
ใช่
อืม
โอเค เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
แต่เดี๋ยวพี่หมีขอกินอีกคำหนึ่งยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะถือกล้องก่อน พี่ขอกินอีกคำหนึ่งเมื่อกี้รู้สึกว่า มันยังไม่
ไม่สะใจ
สุดๆเนี่ยต้องแบบน้ำเยิ้มๆนะแล้วก็ ร้อน
ร้อน
อืม อืม อร่อยมากเลยเนาะ
เหมือนขนมเทียนเลย
อืมใช่ จะไปซื้อขนมเทียนมาไหมเราก็ <laughs> ใส่ซอสเกาหลี <laughs> แล้วก็เกาหลี ซอสเกาหลีมันก็หวานๆนะ
ซอสเกาหลีนั้นน่ะน่าไปทำน่าซื้อมาทำผัดอะนะ
อืม อืม
มันคล้ายๆเหมือน อันนั้นของฝรั่งอะสปาเกตไม่ใช่สปาเกตตี้ที่หม่ามีชอบกินอะคืออะไรล่ะ
มักกะโรนี
มักกะโรนี
อืม
ถ้าเป็นของฝรั่งก็เป็นมักกะโรนีนะสามารถไปซื้อมักกะโรนีมาใส่ก็ได้
แล้วก็เป็นขดๆไง นะมักกะโรนีซอสเกาหลี
ได้ โอเค
มักกะโรนีซอสต๊อกบกกี
ไม่มีซอสปุ๊กปิ๊กบอกกี้เขาไม่ขาย
บ๊ายบาย
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. 너는 내게 달 콤해 달콤해 달콤해 난 내게 상큼해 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 사랑은 달콤해 달콤해 달콤해.